เป็นที่น่าเสียดายค่ะเมื่อรัชนกอินทนนท์ขวัญใจทีมชาติไทย ต้องเจออดีตแชมป์โลกสกัดไม่ให้ไปต่อในศึกทัวร์นาเมนต์ระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 750 รายการโยเน็กซันไรส์อินเดียโอเพ่น 2024 โดยน้องเมย์มือ 13 ของโลกอดีตแชมป์ 3 สมัยของรายการ แพ้ให้กับอันเซยอง มือหนึ่งของโลกจากประเทศเกาหลีใต้ไป 1-2 เกม แบบน่าเสียดาย 21-16 13-21 และ 16-21 ค่ะ ส่วนคู่ผสมความหวังไทยอีกคู่ บาสปอปอเดชาพลพัววรานุเคราะห์ และซับซีรีแต่รัตนชัย คู่ผสมมือ 7 ของโลก ปราบรุ่นน้องอย่างเอ็มสุภักจอมเกาะ กับเฟมสุพิศราเพียวสามพลาน คู่มือ 17 ของโลก ก็เอาชนะไปได้ตามคาดอย่างสบาย 2-0 เกม 21-9 และ 26-24 ทะลุเข้ารอบ 2 ต่อไปพบกับเฉินตังเจียและเตียวอี้เว่ย คู่มืออันดับ 9 ของโลกจากประเทศมาเลเซีย ส่วนประเภทชายเดี่ยวรอบแรก วิวกุลวุฒิวิทิสาร มือ 8 ของโลกและแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้ว พบกับแมกนุสโยฮันเนเซน มือ 32 ของโลกจากประเทศเดนมาร์ก โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเอาชนะไปได้ 2-0 เกมค่ะ 21-12 และ 21-16 ผ่านเข้ารอบ 2 ไปรอพบผู้ชนะระหว่างคีดัมบี้ซีการ มือ 25 ของโลกจากประเทศอินเดีย หรือลีชุกยิว มือ 18 ของโลกจากประเทศฮ่องกงค่ะ ขณะที่ดรีมบุษนันท์ อึ้งบำรุงพันธ์ มือ 18 ของโลกก็เอาชนะลีวอนนี่ มือ 24 ของโลกจากประเทศเยอรมนี 2-0 เกม 21-10 และ 21-13 ผ่านเข้ารอบ 2 ไปรอพบผู้ชนะระหว่างเมียบลิเฟรดมือ 21 ของโลกจากประเทศเดนมาร์ก หรืออากาเนะยามากุชิ มือ 4 ของโลกจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ส่วนประเภทหญิงคู่ กิฟต์จงกลพันธ์กิติธรากูล กับวิวรวินดาประจงใจ คู่มือ 10 ของโลก พบกับธานิชาคาสโตร กับอัชวานีพรณภา คู่มือ 20 ของโลกจากประเทศอินเดียค่ะ ส่วนคู่กิฟต์กับวิวต้องออกแรงถึง 3 เกม กว่าจะเอาชนะไปได้ 2-1 เกม 21-5 18-21 21-11 ค่ะ เข้าสู่รอบ 2 ไปพบกับมายุมัสโตโมกับวากานะ นากาฮาระ คู่มือ 8 ของโลกจากประเทศญี่ปุ่นต่อไปค่ะ